สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT to Talk ใน อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี ที่ว่าด้วยนิสัยตื่นแต่เช้านะครับ จากหนังสือ Have a Nice Life นะครับ สิบสอง นิสัยเปลี่ยนชีวิตนะครับ ของพี่เอ๋นิ้วกลมนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน สิบสอง นิสัยนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนตัวเองเพื่อเป็นคนที่พึงพอใจในชีวิตมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งสำหรับผมเองนะครับ เป็นนิสัยหนึ่งที่ผมก็อยากทำให้ได้นะครับ ก็พยายามทำมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เป็นกิจวัตรได้สักทีนะครับ ก็เลยอยากหยิบมาเล่าสู่กันฟังรวมถึงเตือนสติเตือนตัวเองด้วยนะครับ ว่าเป็นนิสัยที่อยากทำให้มันเกิดขึ้นนะครับในตอนนี้นะครับ พี่เอเขาได้พูดถึงเนื้อหาจากบล็อกนะครับของคุณโคดี้แม็กเลนนะครับ ที่พูดถึงความสำคัญในกิจวัตรยามเช้านะครับ ว่ามันเป็นรากฐานนะครับ ให้ชีวิตขับเคลื่อนไปด้วยดีทั้งวันนะครับ ก็คือตอนเช้าเนี่ยถ้าเรามีกิจวัตรที่ดีนะครับ มันก็เหมือนจะเป็นการ setting นะครับ วันนั้นไปเลยนะครับ โคดี้เนี่ยบอกว่ามนุษย์เนี่ยมีสองแบบนะครับ แบบแรกเนี่ยคือตื่นเช้านะครับ พร้อมทำสิ่งต่างๆทันทีนะครับ เหมือนได้ชาร์จพลังในวันก่อนหน้ามาแล้วนะครับ กับอีกประเภทหนึ่งเนี่ย กดนาฬิกาปลุกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากลุกจากที่นอนนะครับ ซึ่งคำถามก็คือว่าปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้คนเราเนี่ยกลายเป็นคนประเภทแรกได้ ก็คือคนที่ตื่นมาตอนเช้านะครับ ปัจจัยแรกเลยคือตื่นมาทำไมนะครับ ปัจจัยนี้นะครับจะลิงก์กับ อี พี ที่แล้วนะครับ เรื่องของ Start with Why นะครับ ซึ่งมันสำคัญในทุกสเกลนะครับ ในทุกระดับเลย มันเป็นไปได้หลากหลายมากนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นสเกลที่ใหญ่นะครับ เปลี่ยนมาตื่นมาเปลี่ยนโลกนะครับ ไล่ล่าความฝัน ทำโปรเจกต์ให้สำเร็จนะครับ หรือว่าสเกลเล็กๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นตื่นมาทำงานดูแลคนในครอบครัวนะครับ ตื่นมาเตรียมอาหารให้คนรักอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า why หรือว่าเหตุผลในการตื่นมานะครับ ที่ดีเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีเรี่ยวแรงมีพลังนะครับจะทำให้เรารู้สึก มีความหมายในใจเนี่ยแตกต่าง ไปมากนะครับเมื่อตอบได้ว่าเราตื่นมาทำไมนะครับซึ่ง why ที่มีความหมายมักจะเป็น why ที่เป็นเหตุผลนอกเหนือไปจากเรื่องตัวเอง นะครับก็เป็นการทำเพื่อคนอื่นนะครับคนรอบข้างนะครับอย่างนี้เป็นต้นก็จะทำให้ why หรือว่า สิ่งที่ตอบตัวเองนั้นเนี่ยมีความหมายนะครับ อันนี้คือปัจจัยแรกนะครับคือถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ย ตอบได้นะครับว่าตื่นมาทำไมเนี่ย ก็จะมีโอกาสเป็นคนประเภทแรกนะครับคือตื่นมาแล้วก็พร้อมไปทำสิ่งต่างๆเลยนะครับส่วน อีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือการที่คนคนหนึ่งตื่นมาเนี่ยมันจะช่วยให้ มีเวลา มากขึ้นนะครับ เพื่อ ในการที่เรามีเวลามากขึ้นเนี่ยเราจะได้ไปทำในสิ่งที่เราอยากทำนะครับเพื่อกลายเป็นคนที่อยากเป็น นะครับในชีวิตเนี่ยมีหลายสิ่งที่คนเราเนี่ยใฝ่ฝันนะครับอยากออกกำลังกายมากขึ้นอยากอ่านหนังสือมากขึ้นอยากทำนั่นทำนี่นะครับมากขึ้น แต่ว่าก็มักจะ ถูกปฏิเสธนะครับด้วยคำว่าไม่มีเวลานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาทุกคนมีเท่ากันนะครับในแต่ละวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า อยากจะเพิ่มเวลาให้ตัวเองนะครับเพื่อไปทำในสิ่งที่อยากทำเนี่ย การตื่นเช้านะครับก็เป็นวิธีที่เรียบง่ายที่สุดนะครับ อย่างที่คุณจิมโลนนะครับนักเขียนเคยกล่าวไว้นะครับความสำเร็จเนี่ยคือวินัยเรียบง่ายนะครับที่ฝึกทุกวัน นะครับขณะที่ความล้มเหลวเนี่ยคือข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับทุกวันก็จะมีตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ซี อี โอ ของ Apple นะครับก็จะตื่นตีสามสี่สิบห้านะครับคุณทิมกุ๊กก็ตื่นมาตอบอีเมลนะฮะคุณริชาร์ดแบรนสันนะครับตื่นตีห้าสี่สิบห้านะครับเริ่มวันด้วยการออกกำลังกายนะครับ คุณวอร์เรนบัฟเฟตต์นะครับอ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันตอนเช้า หกโมงสี่สิบห้า หรืออ่าคุณอีลอนมัสก์นะฮะเช็คอีเมลส่งลูกไปโรงเรียนนะครับตอน เจ็ดโมงนะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่เขามีเหมือน morning routine นะครับในตอนเช้า นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คนเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะมีเงื่อนไขที่เหมือนกันได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเงื่อนไขที่สามารถทำให้ตัวเองตื่นเช้าได้นะครับ พี่เอ๋เนี่ยก็ encourage นะครับหรือว่าอยากให้ทุกคนลอง จัดรูทีนตอนเช้านะครับเพื่อให้มีชีวิตที่ ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะช่วยเพิ่มพลังในชีวิตมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งการตื่นเช้าเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเนี่ยไปสร้าง impact ให้กับโลกนี้ได้นะครับอย่างที่ รายชื่อผู้บริหารที่ผมได้พูดถึงไปเมื่อกี้นะครับเขาก็ตื่นเช้าขึ้นมานะครับเพื่อเป็นตัวเองที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้โลกดีขึ้นด้วยนะครับในบทนี้นะครับพี่เอ๋ทิ้งท้ายนะครับเวลาที่เขาเจอเพื่อนๆน้องๆนะครับพี่เอ๋เนี่ยก็จะแนะนำนะครับให้ลองตื่นเช้ากว่าเดิมนะครับเพราะว่าลองกดเครื่องคิดเลขเล่นๆเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีเวลามากขึ้นหกสิบชั่วโมงนะครับถ้าเราตื่นเร็วขึ้นสองชั่วโมงนะครับหนึ่งปีเนี่ยก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นเจ็ดร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับก็สามารถเป็นเวลาที่มากนะครับที่สามารถอ่านหนังสือได้นะครับฝึกวาดรูปให้สวยได้ฝึกกีตาร์ฝึกภาษานะครับได้มีเวลาทำอย่างอื่นได้ นะครับ อย่างพี่เอ๋เนี่ยเขาก็ตื่นขึ้นมาทำรายการ Have a Nice Day นะครับตอนเช้าทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่เอ๋เขาแชร์ว่ามันทำให้เขาเนี่ยรักยามเช้านะครับมันกลายเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ เปี่ยมพลังสร้างสรรค์นะครับตื่นด้วยความพร้อมอยากเร่งตัวขึ้นมาทำงานนะครับอารมณ์เบิกบานแจ่มใส นะครับสรุปนะครับนิสัย ตื่นแต่เช้านะครับก็คือนิสัยที่ดีเนี่ยมีของแถมเป็นนิสัยที่ดีอย่างอื่นพ่วงมาด้วยนะครับถ้าเกิดเราตื่นเช้าก็มีเวลาทำอย่างอื่นนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นนิสัยอื่นๆเพิ่มมาด้วยนะครับสองคือตอบตัวเองให้ได้นะครับว่าตื่นมาทำไมการตอบทำไมเนี่ยถ้ามันมีความหมาย มันจะมีเหตุผลนอกเหนือกว่าตัวเองนะครับสี่คือตื่นเช้าเนี่ยทำให้ มีเวลามากขึ้นอ่ะอันนี้แน่นอนนะครับเวลาที่มีมากขึ้นเนี่ยทำให้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพตัวเองมากขึ้นนะครับ เมื่อได้ใช้เวลาอย่างมีค่านะครับเราจะชอบยามเช้ามากกว่าเดิมนะครับ ข้อถัดมาเวลาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยปีหนึ่งเจ็ดร้อยยี่สิบชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลาที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับชีวิตที่อยากตื่นแต่เช้าเนี่ยจะเป็นชีวิตที่เราชอบนะครับและนี่ก็คือทั้งหมด นะครับของ อี พี นี้นะครับที่ว่าด้วยนิสัยตื่นแต่เช้านะครับ ก็หวังว่าจะ เป็นแรงบันดาลใจนะครับสำหรับคนที่พยายามทำแบบตื่นเช้าแบบผมนะฮะ ก็ น่าจะช่วยให้เราสร้างนิสัยอื่นๆในสิ่งที่เราอยากทำเพื่อกลายเป็นคนที่อยากเป็นได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าครับกับ Great to Talk สวัสดีครับ